รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็พบปะกับผู้ประกอบการร้านค้าปลีกค้าส่งและสินค้าชุมชนนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ นายณพินทร์ศรีสันพางนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนางอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและคณะลงพื้นที่ห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเพื่อตรวจเยี่ยมและก็ประชุมหารือกับผู้ประกอบการค้าปลีกค้าส่งเครือข่ายธุรกิจนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยมีผู้บริหารห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ให้การต้อนรับ ด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะบอกว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อดูการบริหารจัดการของผู้ประกอบการห้างท้องถิ่นที่ผ่านโครงการพัฒนาห้างท้องถิ่นต้นแบบเพื่อให้ร้านค้ามีมาตรฐานการบริหารจัดการที่ดีตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพซึ่งผู้ประกอบการห้างท้องถิ่นซึ่งห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ได้เปิดให้บริการมาแล้ว 38 ปีตามนโยบายของห้างคือสังคมชุมชนอยู่ได้ห้างก็อยู่ได้และเป็นห้างที่มีการเปิดพื้นที่สำหรับสินค้าชุมชนและสินค้า GI โดยไม่คิดค่าแรกเข้าค่าวางขายสินค้านอกจากนี้ก็ยังได้มีการหารือถึงความต้องการของตลาดในพื้นที่การปรับปรุงแพ็กเกจและคุณภาพสินค้าให้สามารถขยายพื้นที่ทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศพร้อมขอความร่วมมือห้างในการเปิดพื้นที่กับสินค้าชุมชนของจังหวัดใกล้เคียงได้มาวางจำหน่ายด้วย นอกจากนี้ยังได้มีการหารือเรื่องการประชาสัมพันธ์และการขยายตลาดสินค้าชุมชนและสินค้า GI ของจังหวัดสงขลาและในภูมิภาคการสร้างการรับรู้เครื่องดื่มคอมบูชาจากใบขลู่สามน้ำและมะม่วงเบาสงขลาการพัฒนาธุรกิจค้าส่งค้าปลีกอย่างยั่งยืนและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐและรวมไปถึงยังได้เยี่ยมชมจุดออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ภายในห้างที่มีการให้บริการกับประชาชนที่มาซื้อสินค้าอีกด้วยค่ะ
ก็มาตรวจเยี่ยมห้างค้าส่งค้าปลีกต้นแบบนะครับ ซึ่งได้พูดคุยกันว่าสิ่งที่เขายืนหยัดอยู่ได้ 38 ปีเนี่ยอยู่ได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นต้นแบบที่ดี สิ่งสำคัญก็คือห้างโอเดียนหาดใหญ่เนี่ย นโยบายของเขาก็คือสังคมหรือชุมชนอยู่ได้ห้างก็อยู่ได้นะครับสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นครับว่าเขาประคับประคองชุมชนนะครับ มีการต่างๆมากมายที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและสุดท้ายเนี่ยสังคมและชุมชนก็จะประคองห้าง นะครับ ในวันนี้ได้มาดูการจัดพื้นที่ให้กับสินค้าชุมชน ซึ่งห้างโอเดียนหาดใหญ่เนี่ยไม่คิดค่าแรกเข้า ไม่คิดค่าวางสินค้านะครับ ช่วยเหลือสินค้าชุมชน แล้วก็มีสินค้า GI นะครับของจังหวัดสงขลาด้วยมาเป็นพื้นที่ในการจัดขายนะครับ ซึ่ง ได้หารือร่วมกันว่าก็ขอฝากทางห้างเนี่ยช่วยวิเคราะห์นะครับในส่วนของสินค้าที่มาขายเนี่ยอะไรที่มันตรงกับความต้องการของตลาดอะไรที่ไม่ตรงจะได้ปรับเปลี่ยนให้ตรงความต้องการของตลาดในขณะเดียวกันก็มาหารือเรื่องของแพคเกจจิ้งต่างๆทำไงให้มีมาตรฐานเพิ่มขึ้นเพื่อขยายตลาดและอะไรที่ขายดีตรงกับความต้องการของตลาดเนี่ยเราก็จะพยายามขยายให้ระดับภูมิภาคเพิ่มขึ้นนะครับทั้งระดับในประเทศและก็ต่างประเทศและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ขอให้ห้างเนี่ยช่วยพัฒนานะครับสินค้าชุมชนของจังหวัดอื่นโดยเฉพาะในภูมิภาคแถบนี้เนี่ยเพิ่มพื้นที่นะครับให้กับชุมชนไม่เพียงแต่จังหวัดสงขลานี่คือสิ่งที่มาดูและหารือร่วมกันซึ่งก็ตกผนึกร่วมกันในการที่จะทำงานร่วมกันครับ
ค่ะ หลังจากลง